เก็บมารวมกันสิ่งที่ฝัน ให้มันรวมเป็นหนึ่ง เราออกไปค้นหาความปรารถนาสุดฟ้าอันกว้างใหญ่
<coughs> สวัสดีท่านท่านผู้ชมเลยนะครับ วันนี้ผม อยู่กับตั้นในช่อง Orton Channel นะครับ วันนี้ผมพาใครมาด้วย หึ วันนี้ผมพาน้องของผมนะครับ Auto Channel นะครับ ขอเสียง Auto Channel หน่อยครับ
สวัสดีครับ
ครับเมื่อกี้เสียงของเขานะครับ เดี๋ยวโต้เขาก็จะลงคลิปไม่นานนี่แหละ
ลงคลิปแม่
มันเขาเขาจะรีวิวอุ้ย อ๋อเขาทำอ๋อเบกกี้วิสา อันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวผลฟีนิกซ์นะครับ <laughs> อันนี้อันนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมรีวิวให้ให้ให้ดูเลยนะ Fuck you Auto skill แรกครับ นี่ครับ เป็นชาร์จ แล้วก็พุ่ง เป็นการ ปล่อยพลังอะ เออ แล้ว skill X นี่เดี๋ยวผมรีวิวให้ดู นี่นะครับ เป็นการฮิวตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะดูเดี๋ยวผมขอลงนั่งมานะ ผมจะให้ดูว่ามันจะจะ ไอ้นั่นจริงไหม มันจะรีวิวเร็วจริงไหม ดูดู กิดเคโคตรเร็ว นี่นะครับ โคตรเจ๋งนะครับ skill เนี้ย โอ้ยเฮ้ยเงาใครเงาใคร เงาโต้เหรอฮะ เงาเงาเก็บเลยเนี่ย
อุ้ยใช้ผลหิมะด้วย
ผมตายครับทุกคน ผมตายอ่ะ โต้อะเอาเงาผม เอาเงาของเขามาปล่อยใส่ผมอ่ะ ขอโทษเลยอีน่าจืด อ่ะ skill C ดีกว่า skill C เป็นการพุ่งเข้าไปนะครับ ตุ้มนี่ skill V full form อันนี้คือการเป็นฟีนิกซ์เต็มเต็มตัวนะครับ skill E ครับ skill E เป็นการบินนะครับ มาเดี๋ยวผมจะจะจะตม <laughs> ชอบพูดติดขัดอีกแล้ว ผมจะโจมตีมอนให้ดูนะครับ เอ้ยเฮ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 ้ย ใครแม่งใช้ผลหิมะวะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อือหือโดนเงาดูดด้วย เฮ้ย
หิมะตกหิมะตก
เฮ้ย มีคนบูลลี่ผม นี่ครับ นะ ผมเปิดศัตรูนี่ มันจะติด damage ด้วยนะ โคตรดี เดี๋ยวผมพิวเรื่อยก่อน นี่ skill C นี่โคตรแรง แล้วก็ปรับนะผมผมผมจะเกียร์ auto <laughs> เมื่อกี้ผมได้แกล้ง auto นะครับ มา skill B ถ้าโจมตีจะแรงขึ้นนะครับ ดูนะ เออ นี่โคตรแม่งเย็ดโคตรโหด skill C พุ่งเข้าไป น้ำพุ่ง <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว สำหรับคลิปรีวิววันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าผมรีวิวไม่ค่อยรู้เรื่องก็ไปดูคลิปอื่นกันได้ครับ หรือว่าดูหลายๆรอบก็ได้ บายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ